อร่อย สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่และครัวโชเล่หาดใหญ่ วันนี้ อร่อยนอกบ้าน <laughs> มาครับผม พี่บ่าว ต่อได้พี่ลอบบ้าน ป้าเนียงห่วงการต่อได้ลอบสักที ถามแล้วถามลาวถามทุกวันถามนู่ถามนี่ แล้วโรไม้พี่ตอนนี้น้องท้อง2 เดือนพี่บ่าว เสื้อส้มเป็นมาฝากนะ อยากกินสาวากลับมาหาเสิร์ฟฝากน้องที แม่ทองนาวาปาเนียงบอกว่าอาการพันนี้ เสิร์ฟฝากนะพี่
ไหว้พระเสร็จแล้วไปหาอะไรหน้าวัดกินกันลูก
ปาเนียงเธอ เบา ปาเนียงส่งข้าวว่าต่อเช้าวันเที่ยงเบาโทปาเนียงบอกจะ กลับมา เมื่อพ่อรู้ว่าแม่ท้องลูกยาดังพ่อตั้งใจ
โอ้ นี่ไงของโปรดพ่อ หมูหันใช่ไหม
ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกนี่แหละของชอบผมเลยขายไงครับ
ไม้10 บาทค่ะ
ไม้10 บาท เอาใส่จานให้ผมนะน้องเบลเอาอะไรนี่ร้านนมเนี่ยร้านอาหาร
นั่งรอ
ก็นั่งรอตรงนี้
มีตามสั่งปะคะ หมดแล้วเหรอหมดแล้วไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปกินไข่เต่าดีกว่า นี่ค่ะไข่เต่าขายยังไงคะ
20 30 บาท
เอาไข่เต่า20 บาทค่ะแล้วก็มันทอด20 บาท ค่ะ เดี๋ยวขนมไข่เต่าโหเป็นแบบ ขนมดั้งเดิมโบราณมากๆค่ะมันทอดค่ะ ตอนแรกจะกินอาหารตามสั่งแต่ว่าเขาบอกว่าหมดแล้ว แล้วไหนของพ่อล่ะคะ
ของพ่อมาแล้วค่ะไส้กรอกร้อน
ๆต้องทานร้อนๆนะครับนะ
ๆ
นี่ขิงดอง นี่กะหล่ำปลีแล้วก็นี่ดีปลีสดเดี๋ยวนี้คือไส้กรอกนะป้านะ
จ้า
โอเคนี่ไส้กรอกอีสานเขาเรียกไส้กรอกอีสานนะ
จ้า ต้องทานร้อนๆนะคะ
แต่อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่ากินช้อนต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี
อร่อยที่สุด
อร่อย
สุดยอด
ร้อน อร่อยเนาะ
เหมือนโชเล่ก็เหมือนโชเล่
อะไรป้า
นี่นั่นไงนี่ โชเล่โชเล่ เฮ้ นึกแล้วฟังไม่นาน โปรโมท อาหารตามโทรทัศน์ในช่อง23อ่ะ
อร่อยมากป้า
อร่อยมากแหมผัดสตอจังหนีเลยฉันก็คนใต้
ขอบคุณครับ ป้าพูดในนี้นะ อยากกินไส้กรอกอร่อยอร่อยฝีมือคนใต้ให้มาที่ตรงไหน
ไม่ได้สงสารป้าไม่ทำเองป้ารับเข้ามา
มา อยากกินไส้กรอกที่อร่อยให้มาที่ ร้านนี้อยู่ตรงไหนตรงไหนป้าบอกในนี้ครับ ป้ามองจอตรงนี้นะ
อยากกินไส้กรอกอร่อยๆนะคะต้องมานี่วัดกลางคูเวียงค่ะ นะคะหน้าถนนวัดกลางคูเวียงเลยหน้าวัดกลางคูเวียงเลยอร่อยที่สุด มีตลาดน้ำที่เนี่ย
อืมอร่อยอร่อย
ที่เนี่ยมีตลาดน้ำ
อืมไก่ใช่เลยป้าจริงๆไม่โกหกนะเนี่ย
แกรู้จักโชเล่ไหมล่ะเนี่ย
อ๋อโจเล่เหรอ
โชเล่โชเล่กระจก ที่บอก
สวัสดีครับ
กับข้าวทางใต้อ่ะ
โอ้โห หมดเลย ไม่เหลือให้เบลเลย
เดี๋ยวผมใส่ถุงไปกินด้วยป้า อร่อยมากท่านพอแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง น้ำเย็นๆครับผม
อันนี้สองน่อง25ค่ะ
ทางนี้
อันนี้น่องละ15ค่ะ
อ๋อเอาอย่างละสอง
ค่ะ
อย่างละสองน่องนะ
ค่ะ คุณค่ะ
ไปแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs>
<laughs>
เท่าไหร่ครับเนี่ย
55ค่ะ
50 ไส้กรอกเขาอร่อยมากอะลูก พ่อยังไม่อิ่มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อดีกว่านะ
ค่ะ เริ่มหิวน้ำแล้วนะ
นี่พอดีพ่อก็หิวน้ำเหมือนกันเดี๋ยวพ่อลงไปซื้อน้ำไอ้นั้นดีกว่า ชานมเย็นนะ เร็ว อะไรหรือเปล่า
เอาน้ำนมเย็นนะนมชมพู
ฮะ
นมชมพู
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 ชุดหนึ่งถู เนี่ยนมชมพูแล้วหลอดชมพูด้วย
ขอบคุณค่ะแล้วของพ่ออะไรล่ะ
เดี๋ยวพ่อชานมเย็น
นี่ค่ะ โอกาสใช่เลยค่ะ
โอ้โหได้เลยใช่ไหม
หวานมากพ่อ
ถุง20 บาทเองนะ เบลรู้ไหมว่าทำไมลุงแกขายถุง20 บาท
ไม่รู้
แกบอกว่าตอนแรกแกจะขึ้นแล้วนะแต่พอดีติดช่วงโควิดแกบอกว่ารู้ว่าทุกคนลำบากกันดูแกมีน้ำใจมากเลยนะ
ใช่
ยอดมากเลยลุงคนนี้ ทุเรียน เบล งั้นเพราะว่าแวะซื้อทุเรียนดีกว่าปีนี้พ่อยังไม่ได้กินสักเม็ดเลยนะเนี่ยร้าน เห็นไหม อ๋อ แต่ว่าพ่อค้าทุเรียนหลับอ่ะลูก พ่อค้าครับ
โอ้ครับ
ขายไหมครับเนี่ย
ขายครับขายครับ
<laughs> โอ้โหหลับผมแต่แรกไม่กล้าปลูกอ่ะ
ครับเราครับ ครับ
เป็นทุเรียนอะไรครับเนี่ย
หมอนทองชุมพรครับหลังสวนครับ
อ๋อทุเรียนใต้
ครับผมทุเรียนใต้หวานมันครับ
หวานมันนะ
หวานมันอร่อยเปลือกบางเนื้อเยอะครับ
เปลือกบางเนื้อเยอะนะ
ครับครับ
อ๋อกิโลเท่าไหร่อะครับ
120ครับ
โอ้ราคาก็ไม่แพงนะ
ราคาไม่แพงครับเพราะโดยตรงครับ
แล้วปอกเอาเนื้อเขาไหมครับ
ไม่ครับผ่าอย่างเดียวครับผ่าให้พร้อมทานเลยครับ
ผ่าอย่างเดียวเหรอ
ครับผมผ่าอย่างเดียวครับ
เขาผ่าอย่างเดียวอ่ะลูกเขาไม่ได้ปอกเนื้อให้
พ่อลองเปิดนะ เขาบอกเขาเป็นคนใต้เหมือนกัน
โอ้พี่โชเล่สวัสดีครับ <laughs> จำได้ครับ FC ครับ
สวัสดี
FC ผมดูประจำครับ
อ๋อ อ๋อ
เมื่อก่อนดูประจำ
อ๋อ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ขอโทษทีนะรบกวนนะ
ครับผมครับผม
ครับครับอ๋อแรง
ผู้ตายว่านะผู้ตายว่า
ตาย
ครับผู้ตายครับหลังสวนครับ
โอเค ครับผม เนื้อดีมาก
สุดยอดเลยครับหลังสวนอร่อยหวานมันด้วยครับ
ดูดิ
เป็นยวงเลยครับ
ฮะ
สุดยอดมากดูดิเปลือกพี่น้องดูเปลือกตรงนี้ครับเปลือกบางนิดเดียวเลยดูดิเนื้อ
เคยเจอแต่แบบ ใช่ เนี่ยอุ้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 ย
อุ้ย เกือบไม่ได้กินแล้วนะ
เนื้อล้วนแน่เพราะเอาไปแต่เนื้อเปลือกไม่ได้เอา
<laughs>
มาหมดกี่ลูกสอง
สองลูก ตรงเนี้ยที่ขายเขาเรียกอะไรครับ
ที่นี่นครชัยศรีได้ทางเข้านครชัยศรีแต่แผงประจำอยู่ตลาดปฐมมงคลครับ
ดีนะ อ๋อ อ๋อ
ติดกับโรงเรียนวัดไผ่ล้อมอาคาร7
อ๋ออาคาร7
ตลาดผลไม้ครับผม
ตลาดผลไม้นครปฐม
ครับครับ ปฐมมงคลครับ
ตลาดผลไม้ปฐมมงคล
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันยินดีต้อนรับครับ
อ๋อแล้วที่นี้มาขายเวลาไหนถึงไหนครับเนี่ย
ขายส่งด้วยตอนนี้ก็มาวันว่างครับวันว่างวันมีของก็
วันว่างก็สงกรานต์ดิ
<laughs> ไป
วันว่างสงกรานต์ เกือบโดนพ่อค้าทุเรียนถีบเลย
แล้วมาทุเรียนปลาใส่
ประจำอยู่ปฐมมงคลครับทุกเวลาครับทุกเวลา
อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากนะ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาไปเจอเลยครับ เดี๋ยวครับเข้ามาเอาไปให้กินโหลครับผมแถมพิเศษคนตายด้วยกันครับ
ไอ้ได้อ่ะ
FC เรียนครับฟรีครับฟรีคนตายด้วยกันครับใส่เหลือครับ
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากๆเลย
ครับผมใจเย็นครับ
และ แล้วจะไม่ขาดทุนเหรอ
โอ้ไม่กล้าครับหนักใจหน่อยว่าหนักใจหน่อยว่า
เอาวันนั้น
ครับผมเชิญครับ
ขอบคุณมากนะครับนะ
โอเคครับผม
ครับผมขอบคุณมาก
ครับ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 
ไอ้ไก่ดิบไก่ดีนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม ครับสวัสดีครับ
พี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
จะไม่เอาเพราะเกรงใจนะน้ำใจน้ำใจ ล้อเล่นล้อเล่น ขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับผมครับครับ
พูดถึงพ่อค้าทุเรียนเมื่อกี้อะเบล มันใจดีมากเลยนะลูกนะ
แต่หน้าเขานิ่งมากนะพ่อแบบหน้าแบบคนเงียบๆอ่ะนะเข้ม
มันน่าดูนะแต่ใจดี พ่อแวะกินทุเรียนข้างทางเลยดีกว่าไหม นะ
ๆดีเหมือนกันพ่อเบลจะได้แวะกินไก่ทอดที่เบลซื้อมาด้วย
โอเค ทนไม่ไหวพี่น้องแวะกินข้างทาง ลองดูโห เนาะเนื้อหนามากเลยอะดู
เนื้อแน่น
เนี่ยโอ้โหพี่น้องดูดิ โอ้โห หวานมัน
โอ้โห
เนื้อหนามากลูก
เนื้อ
หวานนะลูกนะ
นี่ลูกเล็กน่ารัก
เนื้อเยอะมากนะลูกนะ เดี๋ยว แล้วไหนบอกว่าจะลงมากินไก่ทอด
กินทุเรียนก่อน
แต่ทุเรียนหวานมันอร่อยนะเดี๋ยวไก่ทอดพักก่อนนะครับ กัดไม่โดนเม็ดเลยนะ พี่น้องทายที่ว่าผมจะกินหมดไหมอ่ะ ไม่เหลือไม่เหลือ นี่อันใหญ่มากแต่ไม่มีเม็ดนะเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะกินอีกสักเม็ดนะ
อ่ะ คืนนี้นอนหลับสบายแน่
โอ้
อืม โป๊ะไก่ให้เลยค่ะ
ผมกินไม่ลงแล้วพี่น้องกินทุเรียนเยอะ พ่อกินน้ำเปล่าดีกว่ามันชื่นใจกว่าเยอะ
อ่ะ
อ
อร่
ร่
อย
อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเธอต่อได้พี่ลบบ้า